สวัสดีครับ วันนี้เป็น vlog สบายๆของเช้าตรู่วันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ายี่สิบนาทีครับ เราจะไปวิ่งกันที่รฟมครับ เพื่อสุขภาพ บรรยากาศเป็นไงไปดูกัน แวะเซเว่นดีกว่าครับ ซื้อกาแฟเซเว่นดีกว่า นี่ครับ มี โพคารีสเวท ทีเด็ดเลยครับ นะครับ ถึงแล้วครับ บรรยากาศ สวนเขาเรียกอะไรนะ รฟมนะ เอ็ม อาร์ ที เอ เช้านี้ครับ รอลุงเด่นแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยว เปลี่ยนรองเท้าก่อน นี่ครับ อเดนมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
คุณอเดนมาแล้วครับ
ไปรออยู่ตรงนู้น
<laughs>
มันคือลู่วิ่งกันเดียวกันบ้านลุง มันจะอ้อมไปถึงนู้นได้
ใช่ใช่ใช่ บรรยากาศเช้านี้ นี่จัดบรูคมาใหม่ครับ ไปเมืองทองมาเมื่อวานได้เรื่องเลยครับ ราคาโปรดีมากครับ เหลือ สองพัน กว่าบาท โห ดูคู่เก่าไปหมดแล้วครับ พื้นเพินหลุดหมดแล้วครับ
เขาให้ไปงานไทเฟกอะไรไม่รู้แต่เช้าอ่ะเราอะ
<laughs> เขาไปเดินงานเราไปเดินดูรองเท้า <laughs> ได้เรื่องเลยสว่างแล้วครับ เกือบเกือบหกโมง
นี่ร้อนแน่ บอกเลยวันนี้ร้อนแน่
วันนี้ร้อนแน่
อาทิตย์ขึ้นเร็ว
อ๋อเหรอ
เออ
แต่ว่าก็
ไม่แบบตีห้าครึ่งก็เห็นพื้นแล้วอ่ะ
วิ่ง วิ่งไม่ได้เยอะวันนี้ เขาคงไม่ช้าเท่าไหร่
ป้า
นี่ครับ อ๋อ สวน รฟมยามเช้าครับ โอ้โห บรรยากาศ ดีมากครับ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างชื้นนิดนึงครับ อืม ออกกำลังกายยามเช้า สดชื่น เอาดิอ่ะ วอร์มเลยอ่ะเนี่ย
เหมือน <laughs> ไงเหมือนตอนเตะบอลอ่ะ
วอร์มคอขา
แข่งขาและแอบดูไอ้นี่ด้วยนะ
หนึ่ง สอง
มาดริด
สาม
เมื่อคืน
เป็นไง
โอ้โหดอร์ทมุนด์แม่งครึ่งแรกเล่นอย่างดีเลยครึ่งหลังไม่ได้ดูว่าเปิดมาอีกทีโอ้โหแม่งแพ้สองศูนย์เลยอุตส่าห์เชียร์ดอร์ทมุนด์
เริ่มกันแล้วครับรอบแรก อากาศสดชื่นดีนะ
ครับ
ไม่พูดไม่จาแล้วเรียน
โอ้ตะกี้หัวใจ หัวใจไปร้อยสี่สิบสองแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย วอร์มเสร็จ
โอ้ยพื้นค่อนข้างชื้นนะเนี่ยลื่นอยู่
ลื่นนะ
ลื่นอยู่
ผมลองไป อุ้ยลื่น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 
นี่เป็นไงคู่ใหม่
เว้ย ยังรอ
<laughs> บุ๊กโกสิบห้านี่
แล้วตั้งเพจไว้เท่าไหร่เนี่ยลุงวิ่งสิบห้าโล
เนี่ยเพจไปเรื่อยๆนี่แหละ
เท่าไหร่ก็เท่านั้น
เท่าไหร่เท่านั้น เอาเท่าที่ไหว
เอาเท่าแรงขา
โอเค
กับแรงใจ
โอเค นี่ครับ เพื่อนนุกครับครับ เรียนครับ
ครับ
ยามเช้าให้
ครับเช้า
ตั้งเป้าหมายไว้กี่โลครับ
ผมเอาสิบโลพอไว้
โอเค
แล้วก็ใครอยากมาวิ่งกับเราก็มาได้ น่าจะเช้าวันอาทิตย์ได้เจอกัน
ใช่ เราจะเตรียมทำอะไรเนี่ย เตรียมเพื่อวิ่งไปทำอะไร
ลงมาราธอนเอา
ลงมาราธอนแล้วก็วิ่ง
เออ
city run ไปหาอะไรกินนะใช่ไหม
เออ เดี๋ยวอาจจะมี city run ขอซ้อมสักสองอาทิตย์
อ่า อ่า
ได้ไหมลุงสองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราไปลง
โอเค
city run ละ
อืม
ก็คือวิ่งไปหาโจ๊กกินหาปาท่องโก๋หาเนื้อเต๊ะ
ถ้ามันสนุกก็อาจจะแบบรวมตัวเพื่อนๆนะหลายๆคนนะ
เยอะๆเยอะๆ
เยอะๆเลย หาอะไรกินวิ่งในเมืองในเมือง
เนี่ยวิ่งจากพระรามเก้าไปป้าติ๋ม
อ่า
กิโล
อยู่ที่ไหน
อยู่ แถวพาหุรัตน์ครับ
ติ๋มไกลจัด
ยี่สิบโลได้ไหม
ไปอย่างเดียวไม่กลับแล้วกลับแท็กซี่
กลับแท็กซี่เอออย่างนั้นไม่ไหวแล้ว
เออ
หรือจะวิ่งไปชลบุรีเห็นมีคนวิ่งวิ่งไปเล่นน้ำชลบุรี
ฮะ ultra เหรอนั้น ultra เลยนะ ไม่ใช่ full marathon แล้วนะ
โอ้โหไม่ไหวนะ
โอ้ยบรรยากาศดีเนาะเย็นดีเนาะ
ตอนนี้ เพชร แปด
heart rate heart rate ไปเท่าไหร่ครับ
โอ้ยผมเหรอ ใจไม่ดีเลยเมื่อคืนดูบอลด้วย ร้อยหกร้อยห้าหกอ่ะ
โอ้โห
โคตรสูง
เออ ไงครับ หนึ่งกิโลผ่านไป
ขอแห้งเลย เฮ้ยผมว่าถ้าจะมาวิ่งนะคนอื่นนะ
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ใช่พักผ่อนไม่เพียงพอหัวใจจะขึ้นใจจะเต้นเร็ว
คือกล้ามเนื้อคุณอาจจะไหวอะ
เออ
แต่ใจคุณไปแรงแล้วอะ
ใจเต้นแรง มาสมทบแล้วสมาชิก เป็นไงบรรยากาศดีไหม
เยอะแล้ว
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ครั้งแรกไหมที่นี้
ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่นี่เลยบาง
เออดีเนาะเนี่ยไม้สนามเขาเป็นแบบนิ่มๆเลยนะ เฮ้ยรองเท้าใหม่นี่
ยินซื้อมานานแล้วบาง
อ๋อเหรอโอ้
เออผมยัง
ซื้อมาตอน
ยปกติ
แซวเขาว่าเฮ้ย
ลดราคา
Hoka เท่าไหร่ Hoka รุ่นอะไรครับเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันบางเขาเขาบอกเขาว่า
ปกติเห็นใส่เอาอัลตร้า
อ๋ออันต้าอันต้าพังมาหลายพังมาแล้วบาง
อ่า นี่วิ่งจนพังอ่ะคิดดูแล้วกัน ต้องไมเลทต้องเท่าไหร่อ่ะ
โอ้นะ
เก็บไว้นาน
เป็นพันน่ะ
เปล่าไม่ได้ใช้ต่อกับของเรา
เก็บไว้นาน
ไอ้เหี้ยถือเทวมาปากอ้าเลยทุกวันนี้
อ่าโอเคไป
เทไหวลงเทเอาไป
นี่ครับ บรรยากาศสวน สว่างแล้วคนก็ คึกคืนแล้วนี่
คนเยอะแล้วนะ
วิ่งรอบน้ำอืม
นักมวยมาเป็นสิบเลยนะตะเกีย
ลุงไป พูดพูดเพิดไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้นะช่วงนี้ตะวันฉายจะต่อยด้วย
<laughs>
เอ้นี่ นี่ ลุงเบน สู้ๆนี่ก็ลุงทีวันนี้วิ่งสิบห้าโล นี่แทบจะเป็นครั้งแรกที่กลับมาวิ่งแบบ ยาวๆเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
วันนี้ถือว่าตามเป้านะสิบห้าโล
อีกรอบนึงลุงเบน
เอ้ย
หลอกหลอก
<laughs> โอ้โหทำวิ่งทำท่าวิ่งหน่อยท่าวิ่งหน่อย
เดี๋ยวตัดเอาตัดตอนที่ลง
<laughs> เออนี่ครับ
นี่ก็แก๊ง แก๊งวิ่งของพวกเรา
เป็นไงครับผล
โอ้โห
ประกอบการวันนี้
วันนี้ได้สิบโลครับแต่กี้แอบบ่นไปในโกโปรหน่อยละ
โอ้ <laughs>
แล้วก็แบตหมดไป
ดี สิบห้าโลครับแต่ว่าจุก
เหนื่อยไหมลุง
เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะถ้าถ้าพูดตรงๆก็เป็นการวิ่ง ยาวๆครั้งแรก
ลองรัน
ในในรอบหลายปีเลยผมว่าห้าปีได้ของลุงกี่ปีไม่รู้เอ้ยวิ่งครั้งสุดท้ายวิ่งกับลุงอ่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่า
สิบโลอ่ะ
โอ้ ก็
กี่ปีอ่ะ
หลายปีอยู่
สี่ปีเฮ้ยมันต้องเกินเพราะวิ่งก่อนโควิดปะ
ก่อน ก่อนขาหักใช่ไหมเออก่อนโควิด
เออแล้วเนี่ยผมอ่ะขาหักแล้วเพิ่งกลับมาวิ่งก็
เออ
อันทำเลยละเออสิบโลแต่มีปวดสะโพกว่ะลุง
ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว คอ เออต้องฝึกกล้ามเนื้อ
เดี๋ยวต้องต้องต้องลองหาท่าวิ่งใหม่หรืออะไรใหม่และเดี๋ยวเราอ่ะต่อไปเราอาจจะมีแผนว่าจะไปวิ่งแบบ city run ใช่ป่ะลุง
เออใช่
วิ่งตอนเช้าๆวิ่งไปอาจจะวิ่งไปละหมาดที่สุเหร่า
อ่า
สักที่หนึ่งก่อน แล้วก็วิ่งต่อไปหาอะไรกิน
หาอะไรกินอ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ถามว่าจะวิ่งเร็วมากไหมก็วิ่งไม่เร็วมากหรอก
อ่า
แต่วิ่งเอาสนุกเอาเอาแบบเอาบรรยากาศเอาอะไรเงี้ยนะลุงนะเพราะว่าถ้าจะวิ่งอยู่ในสวนทุกวันมันก็เบื่อแหละ
ครับ ใช่
ก็ยังไงใครอยากจะมาวิ่งกับพวกเราก็มาวิ่งกันได้
ครับ
เดี๋ยวลองติดตามในเพจถ้าเราจะไปวิ่งที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวลงไว้ในเพจนี่
ครับผมนี่ออกกำลังกายกันชวนกันออกกำลังกาย
ก็อยากให้มา วิ่งด้วยกันนี่
นะครับผมนี่
เดี๋ยวจะไปวิ่งมาราธอน
วิ่งมาราธอนกันแล้ว
ที่ที่ไหนลุงโตเกียวดิ
นี่โตเกียวเอ้ย
ไปโตเกียวดิโตเกียวไปซื้อโตเกียวกิน
<laughs>
ผมเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ
เติมน้ำตาลนิดนึง
หากาแฟกินเหรอ
ได้แล้วครับ
ครับผมขาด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 น้ำตาล
โอเค วันนี้เรา vlog วันสบายๆวันอาทิตย์นะ
เฮ้ยไม่สบายอะ อย่างเหนื่อยเลย
<laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
actzeden คร
เป็น vlog วิ่ง
ับ เออช่วงเนี้ย
อี พี แรกเริ่มต้นออกกำลังกายหน่อยโอเค
ออกกำลังกายละใครชวนเตะบอลได้นะนี
เอ๊บอลการกุศลนะบอลการกุศลจัดไป
่มามา เออก็พูดเล่นๆนะยังไม่ค่อยจริงจังเออมาได้
<laughs>
actzeden วิว